จบทุกปัญหาในช่องปากด้วยยาสีฟันสมุนไพร ไอเฮอร์เบิล นาโนซิลเวอร์ ตัวนี้เลยค่ะ เอยใช้ตัวนี้แล้วหยุดปากเหม็นหินปูนเสียวฟันลำมะนาดเหงือกบวมปวดฟันฟันโยกฟันคลอนฟันเหลือง เป็นแผลร้อนในช่วยยับยั้งกลิ่นปากได้ยาวนานถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ ใช้แล้วเห็นผลทันทีหลังจากแปรงเลยนะคะ หนึ่งหลอดขนาด แปดสิบ กรัมใช้ได้นาน สี่ถึงห้า เดือนเลยค่ะ เพราะตัวนี้เขามีนวัตกรรมนาโนซิลเวอร์และผสมสารสกัดสมุนไพรมากกว่า สิบห้า ชนิดเลยค่ะ และหินเกลือชมพูจากเทือกเขาหิมาลัยด้วยนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ เนื้อยาสีฟันเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ มีสารทดแทนฟลูออไรด์นะคะ ที่ช่วยป้องกันฟันผุค่ะ แล้วก็ใช้สารสกัดจากมะพร้าวนะคะ ปลอดภัยจากสารเคมีด้วยค่ะ หลังจากที่ไปแปรงฟันมาแล้วนะคะ รู้สึกฟันขาวสะอาดกลิ่นหอมสดชื่นมากๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะช่วยยับยั้งแบคทีเรียแล้วก็กลิ่นปากได้ยาวนาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ โอ้โหทำให้รู้สึกมั่นใจนะคะ แล้วก็คุยกับใครหรือว่าเข้าสังคมเนี่ยทำให้เรานะคะ รู้สึกมั่นใจมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ สุดยอดมากๆเลย ตอนนี้เขาจัดโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะคะ ซื้อหนึ่งหลอดนะจ๊ะ จ่ายเพียง สองร้อยสามสิบ บาทค่ะ เสียค่าส่ง สามสิบ บาทนะคะ ซื้อสองหลอดนะคะ สี่ร้อยหกสิบ บาท จัดส่งฟรีให้เลยคุ้มมากๆเลยค่ะ แนะนำต้องลองรีบไปสั่งซื้อมาใช้กันเลยค่ะ